แม่ครัวกับผู้มาใส่
นี่ทำอะไรอยู่ครับ
ปั้นปูครับ
ปั้นปู มันจะอยู่ไหมล่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าจะอยู่ที่มัน น้ำมันเซาะ
เห็นไหมโคตรเยอะไอ้ยัดเข้า
เออไปแล้ว
มันต้องมีแหว่ะ โอ้โคตรไหลเลย แต่อ่อนว่าได้ไหม
ไปแล้ว
โคตรเยอะยัดแค่ ไอ้
เออพี่มาแล้วมาแล้ว
โดไม่ได้
โดนเดาเดาไปแล้ว
ฮะ อ๋อ ใส่นี่มันใส่นี่ ใส่นี่ครับ
เออ
ปานิน ไปกินแล้วนะ
เออ ตอนมันขึ้นตอนมันขึ้น
กูดูดิ ยุ่งอย่างเยอะเลย
มือปัดมันขึ้นฝั่งเลย
โอ้มันมี เบิดขึ้นแล้วมั้ย ธรรมดาครับหมาอยู่เด้อ เอาไปหมกก่อนอันดับแรก
ปนินเลย
ใช่ หากับข้าวพรุ่งนี้นี่ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเราหากับข้าวเดี๋ยว
อ่ะสับ <laughs>
อย่างเยอะ วันนี้ทำอะไรหมก ใช่ไหม แม่โคกับพวกมาใส่ แม่งโคตรเยอะ หากินไม่มันหรอกครับ แต่ว่า ลงน้ำทีไรก็ได้กินแต่ปลาไหม